อันธรรมยางอนัตตะคณสุตตะปาทังพนามะเสเอวเมสุตังข้าพเจ้าคือพระอานน์เทระได้สดับมาแล้วอย่างนี้เอกังสมยังพระขวาภารานาสิยังวินาราตี อิสิปตาเนมิคาาเยสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณป่าอิสิปตานะมลุคายาวันใกล้พระนครพาราณสีตตระโคภะวาปัญจวัคิเยพิคุอามันเตสีณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุป,ปัญจวคัคีแล้วตรัสว่ารูปปังภิกาเวอนัตาภิกษุทั้งหลายรูปมีใช่ตัวตนรูปปัญจหิทังภิกาเวอัตาอภาภวิสาถ้าหากว่ารูปนี้จากเป็นตัวตนแล้วใส นายิทางรูปังอาพาธายาสงวัตเตยยรูปนี้ก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาภาตลาเพทาจารูเปเอเอวังเมรูปังโนตุเอวังเมรูปังมานาโนสีตีทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในรูปว่า ขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยอย่าสมาจะโคพิกเวรูปังอนณาตาก็เพราะเหตุที่รูปมิใช่ตัวตนตาสมารูปังอาภาทายาสัสังวัตตีจานั้นรูปจึงเป็นไปเพื่ออาภาต นาจารภพาติรูปเอ,เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาณโทสีตีและไม่ได้ตามความปรารถนาในรูปว่าขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยเวทนาอนัตตาภิกษุทั้งหลาย เวทนามิใช่ตัวตนเวทนาจะทั้งพิกเวอัตาอภาวิสาก็หากเวทนานี้จากเป็นตัวตนแล้วใสนายิทังเวทนาลาพาทายะสังวเตยยาก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธละเพทาจะเวทนายา เอวังเมเวทนาโทตุเอวังเมเวทนามาาโทสีตีทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในเวทนาว่าขอเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยอย่าสมารถจะโคพิคเวเวทนาอนาตา ก็พราะเหตุที่เวทนามิใช่ตัวตนตาสมาเวทนาอาพาทายาสังวัตติฉะนั้นเวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธนาจลละปติเวทนา,ายาเอวังเมเวทนาโทตุเอวังเมเ,เวทนามานาโทสีตี และไม่ได้ตามความปรารถนาในเวทนาว่าขอเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยสัญญาอณาตาภิกษุทั้งหลายสัญญามิใช่ตัวตนสัญญาจะทิังพิขเวอตาอาภวิสา ก็หากสัญญานี้จากเป็นตัวตนแล้วใสนายิทังสัญญาอาพาทายะสังวัดเตยยาก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธลาเพทาจะสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาาโทสีตี ทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในสัญญาว่าขอสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยอย่าสมารถจะโคพิคเบสัญญาอนัตาก็เพราะเหตุที่สัญญามิใ่ตัวตนตัดสมาสัญญาอาพาทายะาสังวัตติ ฉะนั้นสัญญาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธนาจะรพันติสัญญาาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามานณโหสิตีและไม่ได้ตามความปรารถนาในสัญญาว่าพอสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยสังขารานาตาภิกษุทั้งหลายสังขารมีใจตัวตนสังขาราจหิทังพิขเวอตาอภวิสังสุก็หากสังขารน,นี้จักเป็นตัวตนแล้วใส นายทังสังคาราอาพาธายะสังวัเตยุงก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธลาเพทาจะสังคารสีสูเอวังเมสังคาราหุนตุเอวังเมสังคารามา,นานเทสุนตีทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในสังขารว่า ขอสังขารของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยอิยาสมาจาโคพิกเวสังขารานาตาก็เพราะเหตุที่สังขารมิใช่ตัวตนตาสมาสังคาราอาพาทายาสังวัตตันติัน้นสังขารจริงเป็นไปเพื่ออาพาธ นาจาัลภติสังคาระสูเอวังเมสังคาราหนตุเอวังเมสังคารามานาเทสุนตีและไม่ได้ตามความปรารถนาในสังขารว่าขอสังขารของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยวิญญาณังอนตตา ภิกษุทั้งหลายวิญญาณไม่ใช่ตัวตนวิญญาณนั้นจะหิทังพิขาเวอาตาอาภวิสาก็หากวิญญาณนี้จากเป็นตัวตนแล้วใสนายิทังวิญญาณังอาภาทายาสงวาเตยยก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ ลาเพทาจาบิญญาเนเอวังเมบิญญานังโหตุเอวังเมบิญญานังมาอาโหสีตีทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในวิญญาณว่าขอวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ยาสามารถะโคพิกเววินญ,ญานังอนาตาก็เพราะเหตุที่วิญญาณมิใช่ตัวตนตัดสมาวิญญาณังอาพาธายาสังวัตติฉะนั้นวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธนาจะรับพติวิญญาณเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิตีและไม่ได้ตามความปรารถนาในวิญญาณว่าขอวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยตั้งกิงมันยาถภิกขเวรูปังนิจังวาอนิจังวาตี ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นชนะรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงอานิจังพันเตภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าขา้ายำปนานิจจังทุกขังว่าตังสุขังว่าตีก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเลา่าทุกขังปันเตเป็นทุกข์ประเจ้าคายามปานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกัลลังนุตังสัมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโซหมัสามิเอโซเมอตตาตีก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นของเรานั่นตัวตนของเราโนเฮตังพันเตไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าขา้าตังกิงมัญญาตพิกเว เวทนานิจาวาอนิจาวาติภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยงอนิจจาพันเตภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยามปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาตีก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเลา่าทุกขังพันเตเป็นทุกข์ประเจ้าค่ายามปานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังการลังนุตังสมณนปัสสีตุง เอตังมะมะเอโสหมัสสมมิเอโสมเอโม,เอ,มอัตาตีก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นของเรา,น,น,เน,เรานั่นตัวตนของเราโนเฮตังพันเต ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าค่าตั้งกิงมัญญาถาิเกเวสัญญานิจาวาอนิจาวาตีภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนสัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยงอนิจจพันเตภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าขา่ายามปานานิจจังทุกขังวาตังสุข,ขังวาตีก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเลา่าทุกขังพันเตเป็นทุกข์พระเจ้าขา่ายามปานานิจังทุกขังวิปริณามธรรมัง กาลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสมิเอโสเมอัตาตีก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นของเรานั่นตัวตนของเรา โนเหตังพันเตไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าขา้าตั้งกิงมัญญาทภิกขเวสังคารานิจาวาอนิจาวาติภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นชะนะสังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยงอนิจาพันเต ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าขา้ยายำปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาตีก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเลา่าทุกขังพันเตเป็นทุกข์พระเจ้าขา้ยายมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธรรมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสีตุงเอตังม,ม,มัมมเอโสหมัสสมิเอโสเมอตตาติก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นของเรา นั่นตัวตนของเราโนเฮตั้งพันเตไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าค้าตั้งกิงมัญยัถาภิกขเววิญญาณนางนิจังวาอนิจังวาตีภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นชนั วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงอนิจจาพันเตภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าขา้าจ่ำปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังว่าตีก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าทุกขังพันเตเป็นทุกข์พระเจ้าขา้า ยามปะนานิจังทุกขังวิปรินามะธรรมังกาล,ลังนุตังสมนุปัสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสสมมเอโสมอัตตาตีก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรานั่นเป็นของเรานั่นตัวตนของเราโนเฮตังพันเตไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าขา้ตาตัดสมาติหาภิกขเวภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลยังกินจิรุปังอติตานาคตปัจจุปันัง รูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันอาจจะตังวาพหิธาวาเป็นภายในหรือภายนอกโอลาริกังวาสุขุมังวาอีนังวาปนีตังวายาปรือละเอียดเลวหรือประนีต ยันตูเรสันติเกวาทั้งที่อยู่ในที่ไกลหรือไกลสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโซหมัสมินะเมโซอัตาตีเอวะเมตังยาธาภูตังสัมมปัญญายาทัตถะพังรูปทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลาย พึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรายากาจิเวทนานาติตานาคตัปัจจุปันานะเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันอาชาตาวาพหิธาวาเป็นภายในหรือภายนอกโอลาริกาวาสุขุมาวาอีนาวาปนิตาวาหยาบหรือละเอียดเลวหรือประนีตยาทดูเรสันติเกวา ทั้งที่อยู่ในที่ไกลหรือใกล้สาภาเวทนาเนตังมะมะเนโซหมะสมินะเมโซอัตาตีเอวะเมตังยาธาภูตังสัมปัญญายาทัตถังเวทนาทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลาย พึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรายากาจิสัญญาอาติตานาคาตปัจจุบันนาะสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อาจตตาวาภิทาวาเป็นภายในหรือภายนอกโอลาริกาวาสุขุมาวาอีนาวาปณิตาวาอย่าหรือละเอียดเลวหรือประณีิตยาทุเรสันติเกวาทั้งที่อยู่ในที่ไกลหรือไกล สาภาสัญญาเนตังมะมะเนโซหมะสมินเมโซอัตตาตีเอวะเมตังยธาภูตังสัมมปัญญายัทธัถพังสัญญาทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเยเกจิ Ye สังขาราติตานาคตาปัจจุปันนาสังขารอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันอาจชตตาวาภิท ah าวา เป็นภายในหรือภายนอกโอลาริกาวาสุขุมาวาฮีนาวาปนิตาวาหยาบหรือละเอียดเลวหรือปราณีตเยทุเรสันติเกวาทั้งที่อยู่ในที่ไกลหรือไกลาสาเปสังคารา เนตังมะมะเนโสหมะสมินะเมโสอาตาตีเอวะเมตังยาธาภูตังสัมปัญญายาทัตถังสังขารทั้งหมดนั้นเธอทั้ง er หลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างกินจิวิญญาณังอติตานาคาตปัจจุปันนาะวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนา,นาคตและปัจจุบันอาจจะตั้งวาภิทาวาเป็นภายในหรือภายนอก โอลาริก um ังวาสุข e ุมังวาอีนังวาปณิตังวายาหรือละเอียดเลวหรือปราณีตยันทุเรสันติเกวาทั้งที่อยู่ในที่ไกลหรือไกลสัพพังบิญญา,างัง เนตังมามาเนโสหมาสมินะเมโสวะตาติเอวะเมตังยาธาภูตังสัมปัญญายาทัทังวิญญาณทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอนันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเอวังปัสสังพิกขเวสุตตวาอริยสาวโกภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอย่างนี้รูปัสสมิงปินิพินธติย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปเวทนายปิดนิพินธติ ย่อมเบื่อหน่ายแม่ในเวทนาสัญญาญาปิดนิพินทติย่อมเบื่อหน่ายแม่ในสัญญาสังคาเรสุปิดนิพินทติย่อมเบื่อหน่ายแม่ในสังขารวิญญาณสมิงปิดนิพินทติย่อมเบื่อหน่ายแม่ในวิญญาณ นิพินทางวิรัชติเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดวิราคาวิมุจจตติเพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้นวิมุตตสมิงวิมุตตามิติญาณังโหติเมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วทีนาชาติ วูสีตังพระมาจริยังรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจันทร์อยู่จบแล้วกาตังกรณียังนาปรังอิทาตายาติปจานาติตีกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มีได้มี อิรรมโวจะพักวาพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยายนี้แล้วอาตามนาปัญจวัคคียาภิคูพักวะโตภาสิตังอภินันทุงภิกษุปัญจวัคคีต่างมีใจยินดี ชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระภูมีพระภาคเจ้าอิม,มัสมินจปะนะเวยาการณสมิงพันยมาเนก็ขณะเมื่อพระภูมีพระภาคเจ้ากำลังตรัสเทศนาภาสิทธินี้อยู่ปัญจวัคคียานังพิคูนังอนุปาทายา อาสเวหิจิตานิวิมุจจิงสุตีภิกษุปัญจวัคคีก็มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทานดังนี้แล